สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเปิดตัวเรียบร้อยแล้วหลังจากอำลาเยอร์เก้นคล็อปไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำงานอยู่กับลิเวอร์พูลมา 9 ฤดูกาลถึงเวลาหมดพลังงานต้องออกไปพักไปผ่อนกันบ้างและล่าสุดลิเวอร์พูลก็ประกาศแต่งตั้ง arne slot กุนซือชาวดัตช์วัย 45 ขวบของไฟนอร์ดรอตเทอร์ดัมนั่นเองนะทีมดังในเอเรดิวิซีฮอลแลนด์เนี่ยเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเยอร์เก้นคล็อปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางราชบุรีเฮ้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะจ๊ะโดยสัญญาของ arne slot จะเซ็นกับลิเวอร์พูลทั้งหมด 3 ปีด้วยกันนะและลิเวอร์พูลต้องเสียค่าฉีกสัญญาค่าชดเชยให้กับไฟนอร์ดรอตเทอร์ดัมถึงประมาณ 10 ล้านปอนด์เพราะว่า arne slot เนี่ยก่อนนั้นเนี่ยมีสัญญาอยู่กับไฟนอร์ดถึงปี 2026 เลยนั่นเองนะก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยโดยก่อนหน้านี้ arne slot เนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อดัตช์ก่อนเกมที่จะเล่นกับไฟนูร์ดเป็นนัดสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเขาจะคุมไฟนูร์ดให้เต็มที่และหลังจากนี้เขาจะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลแน่นอนนั่นเองซึ่งเล่นเอาแฟนหงแดงหลายคนก็ตกใจว่าเฮ้ยมึงไม่รอให้ลิเวอร์พูลประกาศก่อนวะอยู่ดีพูดไปเรื่อยเปื่อยๆแบบนี้ถือว่าเป็นแบบการไม่ให้เกียรติกันอะไรแบบนี้เป็นเรื่องของมารยาทเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายก็ประกาศแต่งตั้งไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวคุมไฟนอร์ดทั้งหมด 3 ฤดูกาลด้วยกันคว้าแชมป์เอเรดิวิซีได้ 1 สมัยนะหลังจากนั้นก็พาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแม้ว่าจะพลาดท่ากับโรม่าก็ตามนะส่วนซีซั่นนี้เนี่ยนะก็คว้าดัตช์คัพได้โดยการเอาชนะ NEC ไนเมเกนไป 1-0 แล้วก็เข้าป้ายเป็นรองแชมป์เอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์นั่นเองนะเอาตามนี้เด็กหงคิดยังไงเปิดตัวเปิดเผยกันเรียบร้อย arne slot กุนซือคนใหม่หงแดงต่อจากเจเคนคล็อป JK กุนซือ The Normal One นั่นเองลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรานะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ